ตำนานอันสำคัญอีกบทหนึ่ง ที่เราท่านไม่สามารถที่จะลืมเลือน และเป็นที่เล่าลือสืบขานมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังหาผู้เสมอเหมือนมิได้ณบ้านชายทุ่งใกล้ป่าโปร่งแห่งหนึ่ง ภายนอกกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยา เป็นที่ประสูติของบุคคลผู้มีชื่อเสียง ในสมัยตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ นั่นก็คือตำนานเล่าขานของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรมหาเถระ ทรงมีพระนามเดิมว่าสุข ประสูติเมื่อวันศุกร์ขึ้น10 ค่ำปีฉลู จุลศักราช 1095 ตรงกับวันศุกร์ที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2276 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา หลวงปู่สุขพระองค์ท่านเป็นชาวกรุงเก่า ไม่ปรากฏพระนามมารดาบิดาในตำนานใดๆ ในสมัยเยาว์วัยนั้น เด็กชายสุขอายุประมาณ 13-14 ปี ก็มีลักษณะนิสัยเยือกเย็นชอบความสงบเงียบ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี วันหนึ่งเมื่อท่านเดินเข้าไปในป่าโปร่งหลังบ้านท่าน ท่านก็พบกับพระธุดงค์นั่งอยู่ในกลด เด็กชายสุขจึงเข้าไปกราบนมัสการและก็ได้สนทนากัน พระท่านก็ได้สอนธรรมะให้กับเด็กชายสุข ตั้งแต่วันนั้นมาเด็กชายสุขก็ได้พบกับพระธุดงค์และสนทนาธรรมกันมาตลอด และยังสอนวิชาต่างๆอีก ต่อมาเมื่อพระธุดงค์รูปนั้นท่านมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านของเด็กชายสุข เด็กชายสุขก็ขออนุญาตจากบิดามารดา เพื่อไปศึกษาวิชาความรู้ต่างๆจากวัด เพื่อเรียนอักขระและหนังสือ ในที่สุดเด็กชายสุขก็ได้ตามพระธุดงค์รูปนั้นมาที่วัดป่านอกกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายสุข ได้เล่าเรียนอักขระสมัยและวิชาเลขยันต์ ตามแบบของการเล่าเรียนในยุคนั้น เป็นประเพณีที่เด็กชายเมื่ออายุเลย 13 ปีแล้ว ต้องมาหาความรู้ที่วัด และเมื่อตกยามราตรี เด็กชายสุขก็เรียนพระกรรมฐานกับพระอาจารย์ของท่าน ด้วยความตั้งใจ ด้วยความชอบเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงทำให้เด็กชายสุขเล่าเรียนได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงยามที่ใกล้จะออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์ของเด็กชายสุขก็เตรียมที่จะย้อมจีวรเพื่อเตรียมออกธุดงค์ และเมื่อเด็กชายสุขเห็นดังนั้น ท่านก็จึงขอติดตามพระอาจารย์ไปด้วย ในสมัยนั้นการจะออกธุดงค์จำเป็นจะต้องเตรียมของหลายอย่าง เช่นย้อมจีวร สานขาบาตร และที่สำคัญพระในสมัยนั้นต้องทำกลดเป็น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกลักไฟ ซึ่งต้องเตรียมสำลีมาใส่กระบอกไม้ไผ่ เพื่อทำเป็นเชื้อไฟ เพราะเมื่อเวลาตีหินกระทบไฟจะทำให้เกิดประกายไฟและติดสำลี เพราะว่าในสมัยก่อนนั้น ไม่มีไม้ขีดไฟอย่างเช่นในปัจจุบันนี้ ก่อนที่พระอาจารย์ของเด็กชายสุขได้ให้เด็กชายสุขตามท่านไปธุดงค์นั้น ท่านก็ได้อบรมเด็กชายสุขและอธิบายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเจอ เมื่อเด็กชายสุขได้รับการอบรมแล้ว ก็ร่วมกันเดินทางออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี จนเกิดความชำนาญป่าตั้งแต่นั้นมา จากเด็กชายสุข วันเวลาผ่านไป จนเด็กชายสุขเติบใหญ่อายุย่างเข้า 20-21 ปี บิดามารดาของท่านและพระอาจารย์ ต้องการที่จะให้ท่านบวชเป็นพระภิกษุ ครั้งนั้นท่านก็ได้บวชณวัดอรัญญวาลี ซึ่งเป็นวัดหลวงแห่งหนึ่ง เมื่อท่านได้บวชแล้ว ท่านก็ได้นามทางพระศาสนาว่า ญาณสังวโรภิกขุ หลังจากนั้นท่านก็ได้กลับมาอยู่ที่วัดเดิมกับพระอาจารย์ของท่าน ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ท่านได้ไปเรียนพระกรรมฐานเพิ่มเติมที่วัดกูดีดาวด้วย และก็กลับมาธุดงค์พร้อมกับพระอาจารย์ท่านจนสิ้นบุญของอาจารย์ท่าน หลวงปู่สุขท่านก็ได้ธุดงค์เดี่ยวในป่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวตำนานของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรมหาเถระ หรือที่เราท่านรู้จักกันในนามของหลวงปู่สุขไก่เถื่อน แห่งวัดราชสิทธาราม หรือที่เรียกกันว่าวัดพลับ ตำนานอันไม่มีวันลืมเลือนของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรมหาเถระ หรือหลวงปู่สุขไก่เถื่อน แห่งวัดราชสิทธารามหรือวัดพลับ ความเป็นมาของท่านจนถึงสมัยที่ท่านได้ธุดงค์เดี่ยวในป่าลึกเป็นประจำนั้น ขณะที่ท่านกำลังนั่งพระกรรมฐานภายในกลด พลันก็เกิดนิมิตเห็นอักษรขอมอยู่ภายใต้กลดที่ท่านปักกลดอยู่ พอรุ่งเช้าท่านฉันอาหารบิณฑบาตแล้วก็เก็บกลด ท่านก็พบกับแผ่นหินแผ่นหนึ่งอยู่ภายใต้กลดที่ท่านปักอยู่ ท่านจึงพลิกขึ้นมาดู ท่านก็พบกับอักษรขอม คล้ายกับที่ท่านเกิดนิมิตเมื่อคืนนี้ ท่านก็ท่องจำจนขึ้นใจแล้วก็ถอนกลดเดินทางต่อไป ท่านเดินทางธุดงค์ต่อมาก็ปรากฏบำเพ็ญภาวนา ต่อมาท่านก็เกิดนิมิตขึ้นอีกว่า คาถาที่ท่านได้พบนั้น ชื่อว่าพระคาถาไก่เถื่อน ใช้บริกรรมเรียกไก่ป่าให้เชื่องได้ และเป็นวิชาที่ใช้อบรมสร้างสมในทางเมตตาบารมี ในนิมิตท่านยังบริกรรมคาถาดังกล่าวก็พบว่ามีไก่ป่ามากมายมารุมล้อมท่าน ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลก เนื่องจากโดยปกติของไก่ป่านั้น ไก่ป่าเป็นสัตว์ที่เชื่องยากมาก เมื่อได้กลิ่นมนุษย์ก็จะบินหลบหนีไปทันที และเมื่อท่านได้เป็นราชาคณะแล้วท่านก็ได้เรียกอักขระบทนี้ว่าพระยาไก่เถื่อน ในปีพ.ศ. 2309 หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่อยุธยาเป็นพรรษา สมัยก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกในเดือน 5 เมื่อออกพรรษาแล้วในปีนั้นน้ำก็ยังท่วมอยู่ ได้เกิดอาเพศต่างๆขึ้นภายในกรุงศรีอยุธยาเสมือนเป็นลางบอกเหตุว่า กรุงศรีอยุธยากำลังจะล่มสลาย หลวงปู่สุขเองท่านก็ออกธุดงค์จากกรุงศรีอยุธยาโดยท่านเดินทางมาทางเรือเพราะว่าเป็นฤดูน้ำกำลังหลาก ในปีนั้นพระธุดงค์ส่วนมากออกรุกขมูลล่องใต้ ของกรุงศรีอยุธยาเพราะทางเหนือนั้นเต็มไปด้วยพม่า หลวงปู่สุขรอนแรมจนเข้าเดือนอ้ายและเดือนยี่ แล้วท่านก็เดินเท้าต่อจนใกล้เขตเมืองธนบุรี ก็พบกับพระธุดงค์รุ่นอาจารย์ ซึ่งท่านมีความรู้มาก หลวงปู่สุขท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากรรมฐานจากพระธุดงค์ชรารูปนั้น พระธุดงค์ชราท่านก็ยินดีพร้อมทั้งยังมอบตำราให้แก่หลวงปู่สุขและร่วมกันเดินทางรอนแรมมาจนถึงเมืองธนบุรี ก็เข้าเขตบางกอกใหญ่จนถึงที่วัดพลับหรือที่ปัจจุบันเรียกว่าวัดราชสิทธารามซึ่งเป็นวัดอารามหลวงชั้นโท เมื่อหลวงปู่สุขพระอาจารย์เดินทางมาถึงวัดพลับแล้ว เห็นมีกระท่อมพระสงฆ์เรียงรายอยู่ 3-4 หลัง ท่านก็อาศัยความสงบวิเวกนั่ง ปฏิบัติกรรมฐาน จนกระทั่งถึงวันที่ 7 เดือนเมษายน 2310 วันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 ปีกุล กรุงศรีอยุธยาก็แตก มีทัพพม่าไปทั่วเมืองธนบุรี และเมืองบางกอก หลวงปู่สุขกับพระอาจารย์จึงตกค้างอยู่ที่วัดพลับนี้จนกระทั่ง3 เดือนผ่านไป พระยาตากก็สามารถขับไล่พม่าพ้นกรุงศรีอยุธยา ครั้งนั้นหลวงปู่สุขกับพระอาจารย์ก็แยกทางกันเพราะเหตุที่หลวงปู่สุขท่านต้องไปช่วยเหลือชาวกรุงศรีอยุธยา ช่วยเหลือผู้ที่เป็นโรคภัยต่างๆซึ่งก็มารักษาตัวกับหลวงปู่สุขเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ในตำนานของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรมหาเถระหรือหลวงปู่สุขไก่เถื่อนแห่งวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามบางกอกใหญ่ธนบุรี ท่านมีตำนานต่างๆมากมาย จนไม่สามารถจะร่วมเปิดบันทึกของท่านได้หมด แต่ตำนานของท่าน เมื่อท่านเดินทางมาถึงที่วัดพลับหรือที่ปัจจุบันเรียกว่าวัดราชสิทธาราม ท่านได้มีจริยวัตรในการโปรยข้าวให้แก่ไก่ป่านกกากินทุกวัน แม้หลวงปู่เดินทางไปทางไหน ภายในวัดก็จะมีไก่ป่าเดินตามไปอยู่เสมอ ไก่ป่าในสมัยนั้น ผู้คนมักจะเรียกกันว่าไก่เถื่อน คนทั้งหลายจึงพากันขนานนามของท่านว่าหลวงพ่อสุขไก่เถื่อนบ้าง หลวงปู่สุขไก่เถื่อนบ้าง
ผมขออาราธนาหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อช่วยเล่าความเป็นมา และความสัมพันธ์ระหว่าง สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนกับวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามด้วยครับ
คือเดิมทีแรกวัดเนี่ยมันเป็นสองวัด ราชสิทธารามและวัดพลับ วัดพลับจะอยู่ด้านหลัง นะแต่ก็ได้ทรุดโทรมหมดไป แล้วก็มาตอนหลังก็ มาสมัยรัชกาลที่สองเนี่ย ท่านย้ายจากวัดพลับเนี่ยเข้ามาเป็นรวมเป็นวัดราชสิทธาราม รวมเป็นวัดเดียวกัน นะทั้งนั้นมาจนทั้งถึงปัจจุบันนี้ เนี่ย
ครับ <coughs> สมเด็จท่านมาจากไหนครับพื้นเพเดิม
สมเด็จมาจากอยุธยาวัดท่าหอย แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่เมื่อสมัยรัชกาลที่สอง แล้วก็พระรัชกาลที่สองท่านก็ตั้งให้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ญาณมรสุขไก่เถื่อน
ครับนอกจากนั้นท่าน หลังจากที่ท่านได้มาอยู่ที่วัดพลับนี่นะครับหรือวัดราชสิทธารามนะครับท่านได้ปฏิบัติตนแบบไหนครับ
ท่านใน ร่างปฏิบัติตั้งแต่สมถกรรมฐานจนทั้งถึงวิปัสสนากรรมฐาน เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายก็ถ่ายทอดมาจากท่าน เช่นอย่างพระครูยานหรือสังวราชุ่มก็ถ่ายทอดมาจากตำราเก่าๆของเขานั่น มาก็เรียนร่ำเรียนอันนี้เหมือนกันมาทุกคนหมด
ครับ เจ้า <coughs> พระคุณสมเด็จนั่นท่านมีความเกี่ยวพันกับ ผู้ใหญ่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดินบ้างไหมครับ
ก็มีรัชกาลที่สองที่สามเรื่อยมาเป็นครูบาอาจารย์เป็นอุปัชฌาย์ของรัชกาลที่สองและที่สามเรื่อยมาจนปัจจุบัน และที่เราจะเห็นอยู่นี้ก็หมายความว่ารัชกาลที่สองที่สามเนี่ยก็มีตึกเรียกว่าตึก อะไร ตำหนักจันทร์ตำหนักจันทร์ที่อยู่ปัจจุบันนี้รัชกาลที่สองท่านมาบวชที่นี่แล้ว พระสังฆราชท่านก็เป็นอุปัชฌาย์อยู่ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีตำหนักจันทร์อันนั้นอยู่ที่สมเด็จสังฆราชเลย ที่สมเด็จรัชกาลที่สองที่สามเนี่ยเคยมาประทับ
ครับ <coughs> ผมขอเรียนถามนะครับคำว่าสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนคำว่าไก่เถื่อนหมายถึงอะไรครับ
คือหมายไก่เถื่อนท่านออกป่าออกดงไปแล้ววัดนี้เคยเป็นป่า และไก่เยอะ ท่านก็เสกข้าวเสกปลาเนี่ยให้ไก่ จนทั้งเชื่องจนทั้งมาเกาะตามมือตามไม้ตามที่ส่งที่สาตามบางน้ำไหลเนี่ยของท่านเนี่ยเสมอมา จนที่เรียกว่า สังฆราชงานของบอลสุกไก่เถื่อน เพราะท่านเลี้ยงไก่เถื่อนนี่เชื่อง เลยมีการเสกข้าวเสกปลาให้ไก่เนี่ย บางทีขึ้นมาติดกินบนมือก็มี
ตามตำนานนั้นพระญาณสังวรเถระสุกไก่เถื่อน ทรงเป็นที่เคารพนับถือเป็นอันมากมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สอง แม้ในหมายรับสั่งผนวดเจ้านายในรัชกาลที่หนึ่งและที่สองนั้นปรากฏพระญาณสังวรเถระ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ทุกพระองค์ นับแต่คราวทรงผนวดพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แต่ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรเป็นต้นมา สมัยนั้นถือว่าหลวงปู่สุกไก่เถื่อน ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับกันอย่างทั่วถึง กิตติศัพท์ของท่านนั้น รู้ไปถึงสามเณรโต หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในสมัยเยาว์วัย ถึงขนาดมาฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อขอศึกษาเล่าเรียนทางปฏิบัติเพิ่มเติมที่วัดพลับแห่งนี้กับที่วัดระฆัง ซึ่งนับว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้กันพอสมควร ครั้นเมื่อสามเณรโตพรหมรังสีซึ่งต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พอเข้าพรรษาพระมหาโต ก็ได้ขอมาศึกษาพระกรรมฐานกับพระญาณสังวรเถระสุกไก่เถื่อนต่อมาเรื่อยๆและถือปฏิบัติในการธุดงค์เช่นเดียวกับหลวงปู่สุขโดยธุดงค์ไปแต่เพียงผู้เดียว
การปฏิบัติสมถกรรมฐานนี่ก็ต้องใช้พลังจิตพลังจิตอันนี้ก็หมายความว่าหน่วงเหนี่ยวยึดเอาไอ้สิ่งอื่นให้เข้ามาอยู่ในจิตใจของตัวเอง แล้วทำให้เป็นเมตตามหานิยม เช่นวัดนี้เดิมเป็นวัด ราชสิทธารามวัดทรัพย์เหมือนกันแต่มีไก่เยอะ ท่านก็เลย ท่านเลี้ยงไก่เนี่ยโปรยข้าวโปรยปลาให้ไก่กินไก่ทั้งเชื่องเขามาเกาะกินตามบ่าตามมือตามเนี่ย เขาเลยตั้งรัชกาลสองก็เลยตั้งให้เป็นสังฆราชญาณสังวรสุกไก่เถื่อนมาจนถึงปัจจุบัน
ตลอดชีวิตของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรมหาเถระสุกไก่เถื่อน ได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติตนอันเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันเป็นที่พึ่งของบรรดาชาวพุทธ ในที่สุด การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของหลวงปู่สุกไก่เถื่อนก็มาถึง ข่าวการสิ้นพระชนของหลวงปู่ได้แพร่สะพัดออกไป ทำให้ผู้คนมากมายทั้งคฤหัสถ์ พระภิกษุ มาที่วัดพลับมากมาย แม้ร่างกายท่านจะจากไปด้วยสังขาร แต่คุณงามความดีที่ไม่อาจจะลืมเลือนตลอดจนวิชาความรู้ที่ท่านได้ถ่ายทอดให้กับบุคคลมากมาย จะไม่มีวันสูญสลายหายไปตราบจนทุกวันนี้ ด้วยการดูแลและเผยแพร่ตามเจตนารมณ์ของผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดราชสิทธารามหรือวัดพลับนั่นก็คือพระครูปัญญาวุฒคุณ หรือหลวงพ่ออาง คณะห้าวัดราชสิทธาราม ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการกรรมฐานตามแบบหลวงปู่สุกไก่เถื่อนต่อมาจนปัจจุบัน และท่านก็ทำให้วัดราชสิทธารามนั้นเป็นวัดที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและรุ่งเรือง แต่ก็ยังคงความเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาอันยิ่งใหญ่ที่ควรค่าแก่การเผยแพร่ ดังจะเห็นได้จากกุฏิกรรมฐานรอบๆพระอุโบสถ ซึ่งในบริเวณนั้น ก็เป็นที่ตั้งรูปหล่อของหลวงปู่สุกไก่เถื่อน ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ก็ยังคงมีสาธุชนและศิษยานุศิษย์มากมายมาบูชาสักการะรูปเหมือนของหลวงปู่สุขอย่างไม่ขาดสาย
โอกาสต่อไปนะครับ ผมก็ขออาราธนาหลวงพ่อนะครับ ผมขอคติธรรมหลวงพ่อนะครับ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน และสานุศิษย์ของหลวงพ่อที่ได้อยู่ณที่นี้ครับ
ก่อนมาก็เคยปฏิบัติและเคยสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาไปเมื่อปฏิบัติทางนี้แล้วก็อย่าประพฤติในทางที่ไม่เคยดีไม่ถูกไม่งามให้ปฏิบัติในตรงไปตรงมาและปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ คือเช่นในดาบนี้ก็มาอยู่ที่นี่ก็คงจะมามั้ง ก็เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ก็มาอยู่ที่เหมือนกัน นั่นเขาก็เก่งเก่งเพราะอาตมาก็ได้ร่ำเรียนต่อมาก็สอนลูกศิษย์ลูกหามาจนทั้งถึงปัจจุบันนี้ คือหนึ่งคือการพึ่งปฏิบัตินี่ไม่ให้หนึ่งไม่ให้ลักไม่ให้ขโมยไม่เป็นชู้กับเมียคนนู้นเมียคนนี้เขาผัว เมียใครเขานี่ก็ปฏิบัติมาอย่างนี้จนทั้งถึงปัจจุบัน แต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เชื่อเมื่อเชื่อแล้วเขาก็ได้ปฏิบัติประพฤติอันนี้ดีที่สุด อันนี้ใครปฏิบัติได้ก็เป็นผลของตัวของตัวเอง เพราะอาตมาก็เป็นผู้ที่แนะนำสั่งสอนให้เท่านั้น เพราะได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่ยานอาตมาก็ถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ยานหลวงปู่ยาน ก็บอกว่าต่อไปก็จะได้มีลูกศิษย์หามากอาตมาก็เลยพอเส้นหลวงปู่ยานแล้วอาตมาก็เลยต้องแนะนำสอนลูกศิษย์ลูกหามากจนกระทั่งถึงปัจจุบัน